สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกิ๊บเก๋มีเรื่องราวดีๆค่ะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราหมอเส็งค่ะ มาแนะนำให้กับคุณสุภาพสตรีที่เข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ หรือใครที่กำลังจะเข้าสู่วัยทองนะคะทำหมันหมดฮอร์โมนนะคะ หรือตัดมดลูกออกไปแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะเหมาะกับท่านมากนะคะ จะไปช่วยลดอาการต่างๆ ในร่างกายของคุณสุภาพสตรีวัยทองเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ อาการวัยทองเนี่ยนะคะจะมีอาการนะคะ ร้อนวูบวูบวาบวาบนะคะ ตามตัวตามใบหน้าค่ะ มีอาการใจสั่นใจหวิวนะคะ อาการนอนไม่หลับค่ะ เหงื่อออกตอนกลางคืนค่ะ เลือดจะไปลมจะมานะคะ มีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะ กระดูกผุกระดูกพรุนได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคุณสุภาพสตรีวัยทองนะคะ เพราะเป็นวัยที่ร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนต้องเพิ่มเสริมในเรื่องของฮอร์โมนให้กับร่างกายค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของเพิ่มนะคะ เสริมในเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนให้กับร่างกายของคุณสุภาพสตรีวัยทองนะคะ และจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณดูมีออร่า มีน้ำมีนวลนะคะ ใครที่มีปัญหาแต่งหน้าหรือทาแป้งไม่ติดเนี่ยทานสูตรนี้เข้าไปนะคะ ผิวดูมีออร่าขึ้นที่สำคัญนะคะ ช่องคลอดนะคะ จะกลับมาชุ่มชื้นขึ้นสำหรับคุณสุภาพสตรีวัยทองนั่นเองนะคะ เรื่องสมุนไพรค่ะ ต้องไว้ใจหมอเส็งเท่านั้นค่ะ